บ่น่าเชื่อค่ะทุกคนบ่คิดว่าบอสโจยมนินทร์สิเว้าแบบนี้กับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะสำหรับฮักแพงนะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ค่ะเป็นคนที่แบบว่ากระแสนี่มาดีจริงๆค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังรายกงรายการระดับประเทศติดต่อไปออกงานเอ่ยแล้วในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะกับเป็นงานเป็นงานแบบว่าเอาบุญหาคุณพ่อของทางบอสโจยมนินทร์แล้วบอสโจก็ออกมาลั่นไว้ว่าสำหรับงานนี้บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาอยู่ที่จิตสำนึกล้วนๆค่ะหนึ่งในหันก็คือฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะที่มีจิตสำนึกกตัญญูหูคุณนะคะพี่น้องไปร่วมงานอีกทั้งยังเมื่อคืนนะคะมีการร้องเพลงเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยนะคะพี่น้องครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะผู้จัดการอ่าวงนะคะพี่น้องก็ได้มีการเอามาลงน้ำเดแล้วก็มีการเฮ็ดให้หลายๆคนน่ะเอาคลิปที่ฮักแพงวรัญญาภรณ์ร้องเพลงเมลอนในมือขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเก่งของน้องเพราะว่าฮักแพงน่ะร้องเพลงนี้ครั้งแรกนะคะแล้วก็เต้นได้พร้อมเพลงนี้มันต้องมากับการเต้นนำนะคะพี่น้องแต่ว่าฮักแพงกะสามารถเฮ็ดได้เฮ็ดถึงค่ะพี่น้องเออฮักแพงนี่นะคะเมื่อคืนกหลังจากที่ได้ไปร่วมงานก็ได้มีการไปพบเจอกับทางพ่อโจนะคะพ่อโจก็ได้มีการมาบอกถึงน้องค่ะพี่น้องเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งสาวเนยแซ่ไว้แซ่ไว้อยู่นะคะบอสโจยมนินเนี่ยพูดถึงน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะพี่น้องเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งเด้อโอ้ยทำไมนี่ละมาหันกับหาเห็นอยู่ดีบัดนี้ปัญหายากบอสบอกว่าน้องเนี่ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีแบบว่ามาไล่หกเจ็ดแสนขนาดนี้เพราะว่าน้องฮักแพงน่ะมาจากศูนย์ก็คือจากศูนย์อีหลีเพิ่นมาจังซี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องน่ะหลายๆคนก็รู้กันดีว่าน้องเริ่มจากศูนย์อ่ะเห็นแล้วพี่น้องเห็นคลิปแล้วได้สิเปิดให้ฟังค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้ฐานะของทางบอสโจค่ะ
นี่ใครจะคิดว่าจะมีอะไรหกเจ็ดแสนมันปิดวงนี่ ไม่ใช่ว่าอยู่ในจอดรอนานอยู่ นี่พ่อโจไปรับถึงบ้านเลยจากที่เราเป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์อยู่กับแม่แก้มอยู่กับอะไรเป็นแบบไม่ได้ยืนไม่ได้มีอะไรอยู่ในวงการถามว่ามาจากศูนย์ก็ได้นี่ก็เหมือนกันนี่ก็มาจากศูนย์เหมือนกันไม่งั้นพ่ออันนี้พ่อเห็นก็มีว่าเราดูระยะยาวเขาออกมาเรียกออกมาปั่นเออออกมา มาปอกมูล ถูกต้องความเข้าใจแล้วทุกอย่าง
ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องก็บอกว่าน้องฮักแพงเนี่ยเอิ้นได้ว่าไปฮับมาจากบ้านมื้อนั้นเนี่ยเริ่มจากศูนย์เป็นแค่แดนเซอร์วงบ่มีชื่อเสียงแบบว่าบ่มีชื่อบ่มีหยังมาจากศูนย์แต่น้องก็สามารถก้าวมาฮอดจนซุมื้อนี้ได้แสดงว่าน้องเนี่ย ความสามารถหลายอีหลีแล้วน้องก็สู้บึกบึนมาอีหลีค่ะ ในคลิปนี้ยังมีการบอกต่ออีกว่าสำหรับเรื่องความสำเร็จนะคะ มันมีเวลาของมัน ทุกอย่างมีเวลาของมันอีหลีค่ะ แล้วบอสโจก็โยงไปหาโพสต์ที่ทางบอสโจได้มาโพสต์ไว้ค่ะ แสดงว่าโพสต์โพสต์นั้นนะคะ หมายถึงศิลปินที่กตัญญูบ่ถิ่มบ่ป๋าค่ะ บอสโจบอกว่าคือเมื่อวานนั่นแหละที่พ่อได้มีการโพสต์ไว้ว่า ผู้ใดที่บ่ถิ่มพ่อบ่ถิ่มวงเนี่ยจะเลื่อนแน่นอนค่ะหนังพอประสบความสำเร็จปังๆนี่พี่น้องค่ายออกก็สิทำงานเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เห็นให้คนเขามาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทางบอสโจเนี่ยได้บอกถึงน้องฮักแพงไว้แบบนี้ค่ะ ทุกคนเงินมาไล่หกเจ็ดแสนนะคะสำหรับน้องเนี่ยเป็นเด็กเจนใหม่ ไม่ได้ง่ายๆเลยคันบ่มีบุญวาสนาหรือว่ามีความสามารถมีความพยายามแล้วก็มีคน support อย่างเช่นพ่อฮักแม่ฮักน้องฮักแพงนะคะ พี่น้อง คือมันน้อยมากๆนะการที่เด็กน้อยแค่ปีเดียวเนี่ยที่ได้มาไล่หลักแสน ถามว่ามีไหมมีก็คือพี่อุ๋งอิงไงที่เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะ พี่น้องบ่ว่าสิเป็นเจนใหม่ผู้ใดก็ตามแต่ที่เขามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือแม้แต่วงอื่นเองจะเห็นพี่อุ๋งอิงรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ แล้วบอกเลยเลยว่าอุ๋งอิงเนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่บุกเบิกที่ว่าเป็นศิลปินเด็กน้อยที่ได้มาไล่หลักแสนหลักล้านตั้งแต่เขามาปีแรกค่ะ พี่น้องการที่เดินตามรอยคนที่ดีมันเป็นอีหยังที่ดีมากๆเลยเนาะสำหรับน้องฮักแพงเนี่ยมีแต่สิดังไปหนาเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องเป็นคนที่บ่หยุดพัฒนาเจ้าของติดตามดูน้องตลอดบ่คอยเม่นก็จริงนะคะ ดีใจที่บอสโจนะออกมาบอกถึงน้องฮักแพงแบบนี้ การวางโตน้องน่ะ จังไดจังไดบอสโจกับเบิงนะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่นบอกว่าบอสโจเนี่ย ซ้อมอยู่ตลอดเวลาแนมอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะไม่ได้มาจุกจิกจุกจิกนะคะ แต่ว่าบอสเนี่ยเบิงศิลปินทุกคนในวงตลอดเวลาผู้ใดเป็นจังใดผู้ใดมาจังใสจังสี่นะคะ พี่น้องแล้วน้องก็เฮ็ดให้บอสโจได้เห็นแล้วว่าโตน้องฮักแพงเองเนี่ยสู้อีหลี สู้อีหลีค่ะพี่น้องสาวเนยนี่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่น้องสู้คักสู้แน่ก็คือสู้กับดราม่าค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่เข้าใจคือกันนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะคือไม่ชอบน้องก็ไปดึงอดีตน้องไปดึงอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องค่ะพี่น้องมาร่วมกับเรื่องงานนะคะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขุดประเด็นขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นว่าตอนนี้กำลังดำเนินการตามกฎหมายว่าทราบว่าไปฮอดไสแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ พี่น้องแล้วล่าสุดเองนะคะน้องเนี่ย ก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณพ่อโจนำในงานล่าสุดในมื้อคืนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องน้องได้มีการมาโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ของเจ้าของบอกว่างานเมื่อคืนที่ผ่านมาหนูต้องขอขอบคุณพ่อโจแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่เปิดโอกาสให้หนูได้กลับไปยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้ง แล้วน้องก็บอกว่าขอบคุณครูปอและครูเอนะคะ ที่ไว้วางใจหนูได้โชว์ศักยภาพในสิ่งที่ไม่เคยทำ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลย หนูก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆวงหนึ่งทุกคนนะคะ ที่ยังน่ารักแล้วก็ทักทายน้องเหมือนเดิม มิตรภาพที่ดีคือบ้านสาวน้อยขอบคุณแม่สุสายใยนะคะ ที่ให้ลูกยืมรองเท้าบูทขึ้นร้องเพลงสลับกันกับแม่ ขอบคุณหน้าผมจากพี่แบงค์ร้อย พี่นุกเกอร์ แล้วก็พี่เก่งนะคะ ที่ช่วยดูแลให้น้องตลอดขึ้นโชว์ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เคยได้ ให้มือช่วยเหลือหนูมา หนูไม่เคยลืมแล้วก็จะจดจำไปตลอดรักแล้วก็เคารพเสมอ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่คอยส่งกำลังใจให้หนู ตั้งแต่ขึ้นไปทำหน้าทำผมจนขึ้นบนเวที ขอบคุณที่คอยเบิ่งแยงลูกสาวคนนี้ตลอด ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษน้ำเด้อ ก็คือเมื่อคืนน้องเนี่ย จะบอกว่าแพงสวยมาก เมื่อคืนแพงสวยมาก นะคะพี่น้อง เป็นชุดที่แบบว่าชุดหนังชุดดำ ชุดนั้นแบบว่าเสื้อเสื้อแบบนั้นสาวน้อยก็เคยใส่นะ เคยใส่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็แบบสวยจึ้ง แล้วน้องใส่เนี่ยเป็นสาวเป็นสาวนะคะ เสื้อหนังอ่ะ เสื้อหนังสีดำที่มันใส่ขึ้นโชว์เมื่อคืนนะกับกระโปรงนะคะ พี่น้องก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่แบบว่าเหมาะสมกับเพลงมากๆในเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่น้องร้องเพลงเมลอนน้ำนะคะ พี่น้อง เนี่ยใครกันเมลอนนะคะ ทาง ผู้บริหารวงพอดีเอามาลงค่ะพี่น้อง ถ่ายฮักแพงลงด้วยนะ คนก็บอกว่าน้องคนเนี่ยทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายดีมากๆเลย คือยอมรับน้องอีหลีอายุส่ำนี้สามารถแกะเพลงได้เร็วแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่า มาเต้นมายังให้มันเข้ากับจังหวะเพลงนะคะ พี่น้องว่าได้ว่าอวยโพดอวยโพดได้พี่น้องเขาเห็นถึงความน่ารักของน้องแล้วแล้วเขาก็บอกตลอดว่าเด็กน้อยคนไหนก็แล้วแต่ที่มีความสามารถศักยภาพดีนะคะ กับเป็นคนที่น่าชื่นชม สนับสนุนที่สุดแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวน้องเองนำแล้วก็คนสนับสนุนน้องนำนะคะก็ขอให้น้องเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่น้องหวังไว้เร็วๆเชื่อว่าน้องมีความหวังที่สูงกว่านี้แน่นอนนะคะจึงได้กระถาเบิ่งนำว่าฮักแพงในสามารถคว้าเอาฝันมาโอบกอดไว้นำเจ้าของได้บ่จังได้กระถาติดตามต่อไปเพราะว่าน้องมีเวลาพิสูจน์เจ้าของอีกประมาณ เจ็ดแปด ปีเลยทีเดียวค่ะพี่น้องยังไงก็รอติดตามกันต่อไปค่ะ